และนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้ครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการแปลงรถ HotWheels นะครับให้กลายเป็นรถบังคับโดยการใช้แผงวงจรของเฮลิคอปเตอร์เก่านะฮะของพี่นัทนั่นเองครับผมรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยจะให้ความสนใจกันเข้ามามากเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามากันล้นหลามเลยทีเดียวแต่ว่าไอ้เจ้ารถคันนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันใหญ่เกินไปแล้วก็มันก็เล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับคือมันก็พอวิ่งได้นะครับแต่ว่ามันก็หมุนติ้วๆเป็นลูกข่างเลยทีเดียว วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะขอมาแก้มือใหม่อีกสักรอบหนึ่งครับโดยการทำขึ้นมาอีกคันนึงนี่โดยการใช้ HotWheels คันนี้ครับสีเหลืองเป็น Civic อี เค เก้า รถนี่สวยมากเลยนะครับต้องบอกตรงๆว่าต้องขอทำร้ายจิตใจคนที่สะสม HotWheels อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมสัญญาเลยครับว่าผมจะทำให้มันสวยงามที่สุดครับแล้วก็เล่นได้ดีที่สุดเลยนะฮะ มาเริ่มกันเลยครับผมนี่ก็ต้องเจาะเอาแกนมันออกก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะถอด body ออกไม่ได้ ขั้นตอนการเจาะเอา body ออกเนี่ยว่ายากแล้วนะครับขั้นตอนการเอาไอ้เสากลางนี่ออกอ่ะโอ้โหยากกว่าเดิมอีกครับ และนี่ก็คือโครงรถบังคับจิ๋วที่เราจะใช้ในวันนี้ครับผมก็ต้องขอลองเทียบดูก่อนนะครับว่ามันแบบมันห่างไกลกันมากแค่ไหนนะฮะระยะล่นของล้อหน้าล้อหลังกับซุ้มล้อของ HotWheels เนี่ยมันพอดีกันหรือเปล่า นี่ลักษณะเราจะต้องตัดไอ้ตรงนี้ออกครับผมถ้าไม่งั้นแล้วก็มันใส่ body ไม่ได้ พอเทียบแบบนี้แล้วนะครับก็จะเห็นว่าระยะห่างเนี่ยมันก็จะต้องห่างออกมาอีกประมาณห้ามิลนะครับเป็นระยะที่ลูกล้อเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในซุ้มล้อได้อย่างพอเด็บพอดีเลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการตัดแคสซีรถนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แชสซี เออ นั่นแหละ ต้องตัดให้มันขาดออกจากกันมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ตกแต่งผิวอะไรให้เรียบร้อยนะ ในส่วนของล้อหลังเนี่ยเราจะไม่ใช้ล้อของรถบังคับนะครับ นี่ผมจะใช้ล้อของ Civic คันสีขาวเมื่อครั้งที่แล้ว ชอบไอ้ตรงที่มันมีเส้นแดงๆนี่แหละครับ ผมว่ามันเท่ดีนะ พอได้มาเนี่ยเราก็ต้องมาขยายรูครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะใส่แกนไม่ได้ นี่พอดีเป๊ะเลย การทำคันนี้เนี่ยเหมือนกับมีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วนะครับ ทำให้ผมเนี่ยทำอะไรแบบง่ายไปหมดเลยนะ เพราะเหมือนแบบเหมือนรู้แล้วว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงอะฮะ พอลองจัดเทียบขนาดหรือว่าระยะห่างระยะล่นอะไรหมดแล้วนะครับ เราก็มาทำการประกอบกันเลยนะครับ นี่ ไม่ยากครับผม อุปกรณ์เรียกว่าอะไหล่จุกจิกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ อันนี้เป็นส่วนของตรงบังคับเลี้ยวล้อหน้านะครับ มันเทิร์นกันอยู่ก็เลยต้องแบบมาตัดมาฝนออกอีกนิดนึง นี่แล้วก็คันนี้เนี่ยผมจะใส่กระจกเดิมของรถเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความสวยงาม ไอ้แผ่นตรงนี้เราก็ต้องตัดออกครับ ถ้าไม่งั้นแล้วก็มันจะไปเทิร์นกับไอ้แชสซีรถที่เราเตรียมเข้าไว้เมื่อกี้ฮะ มันจะแบบมันเข้าไม่ได้พอดีกันนะครับ ในส่วนของด้านข้างรถเนี่ยนะครับ พอใส่ตัว body เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดระยะห่างอยู่ประมาณ สี่ มิลครับผม ซึ่งมันจะยากมากเลยนะ เวลาที่จะติดตั้ง body อะฮะ ผมก็เลยไปเอาไอ้สาย cable tie เนี่ยนะครับ มาแปะขนาบข้างไว้ครับ เพื่อเพิ่มแบบพื้นที่ให้มันเต็ม แล้วก็จะใช้ให้มันเป็นตัวล็อกกับ body เลยนะครับ เพราะมันจะพอดีมากๆเลย เวลาจะใส่จะลองอะไรนี่ก็ต้องจัดระเบียบสายฟงสายไฟข้างในให้ดีนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็มันขาดอะไรขึ้นมาอีกนี่เป็นปัญหาวุ่นวายอีกนะ นี่เห็นไหมพอใส่แล้วมันก็จะพอดีเป๊ะอย่างนี้เลยนะครับ เราก็หยอดกาวลงไปได้เลย ไอ้คันที่แล้วเนี่ยพอทำเสร็จแล้วหลายคนคอมเมนต์ถามว่าแล้วถ้าชาร์จแบตแล้วจะชาร์จยังไง <laughs> เหมือนเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำที่ชาร์จแบตไว้นะครับ แต่คันนี้เนี่ยมีที่ชาร์จแบตครับ นี่พอเสร็จแล้วมันก็จะเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยครับผม รวดเร็วมากครับ เสร็จแล้วเห็นไหมนี่จะเล่นได้แล้วนะ แล้วก็ด้วยความที่ล้อหลังเนี่ยมันเป็นล้อพลาสติกล้วนเลยนะครับ พอเวลาเราเอามาเล่นเนี่ยมันก็จะลื่นแล้วมันก็จะแบบปัดท้ายปัดหน้าไปหมดเลยฮะ ผมก็เลยจะต้องใส่ยางให้มันด้วย ด้วยการใช้ท่อหดที่เราไว้หุ้มสายไฟนี่แหละครับ ตัดให้มันเป็นเส้นแล้วก็เอามาใส่แบบนี้ฮะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want.
ผมบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ยผมจะทำให้สวยงามที่สุดนะครับ แล้วก็เล่นได้สมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งผลมันก็ออกมาได้เป็นที่น่าพอใจมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเล่นได้สนุกมากๆเลยนะ บังคับเลี้ยวได้ตามใจเลยครับ ไม่มีอะไรเป็นปัญหาหรือว่าติดขัดตรงไหนเลย ก็หวังว่าหลายคนจะชอบนะครับ แล้วก็อยากจะให้ผมทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบทุกคนนะ แต่ว่าผมอ่านทุกคนครับผม ทุกคอมเมนต์อะไรเนี่ยผมอ่านหมดทั้งใน TikTok ใน YouTube ผมอ่านหมดฮะ แต่ถ้าให้ตอบทุกคนเนี่ยตอบไม่ไหวจริงๆครับ เยอะมาก หลายคนอาจจะแบบว่า เออ มันก็ไม่ได้ทำอะไรมากนี่หว่า มันก็แค่เอารถบังคับมาเปลี่ยนเป็น body ของ HotWheels แต่ผมว่ามันก็ work ดีนะครับ เพราะว่า body ของ HotWheels เนี่ยมันสวยมาก มันเท่มากฮะ แล้วก็ body ของรถบังคับขนาดเล็กขนาดประมาณเนี้ย มันไม่มีค่ายไหนเลยครับที่ทำได้สวยงามประมาณนี้ฮะ เหมือนกับการสานฝันในวัยเด็กนะครับ ที่เวลาเราเล่นรถ HotWheels แล้วเราอยากจะให้มันกลายเป็นรถบังคับ แบบเราจะได้ไม่ต้องเข็นเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับผม โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ